เจาะประเด็นร้อนหลังเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านไล่ถล่มวูล์ฟแฮมตัน 4-1
Yeah!
เริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 21 เกมรวดนะครับรวมทุกรายการ เรือใบสีฟ้านะครับเก็บชัยชนะได้ในนัดนี้นะครับทำให้ตอนนี้นะครับขยับเพิ่มเป็น 65 แต้ม ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 15 แต้ม พร้อมทำสถิติสุดยอดนะครับด้วยการชนะรวด 21 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ โดยสิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้นะครับคือแมนเชสเตอร์ซิตี้โหมบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับก่อนได้ประตูขึ้นนำนะครับ1-0 จากการทำเข้าประตูตัวเองของเดนดองเกอร์ในนาทีที่ 15 นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ในครึ่งเวลาหลังนะครับยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ทำเกมได้ดีกว่าอย่างชัดเจน แต่กลับเป็นฝั่งผู้มาเยือนนะครับทำเซอร์ไพรส์ไล่ตีเสมอเป็น1-1 นะครับได้ประตูจากคอนเนอร์คอร์ดี้นะครับในนาทีที่ 60 หลังจากนั้นนะครับทัพเรือใบยังคงเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อหวังที่จะทำประตูให้ได้ จนความพยายามนะครับสำลิดผลในช่วง 10 นาทีสุดท้ายของเกมนี้นะครับ ในนาทีที่ 80 นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น2-1 จากกาเบรียลเชซุสก่อนที่ในนาทีที่ 90 นะครับจะทิ้งห่างเป็น3-1 นะครับจากการยิงของริยาดมาเรสและในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 3 นะครับมาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะนะครับจากกาเบรียลเชซุสและเป็นประตูที่ 2 ในเกมนี้ของเชซุสด้วยนะครับช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไป 4-1 ต่อด้วยประเด็นที่ 2 นะครับเหยื่อรายต่อไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านไล่ทุบวูล์ฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับไป 4-1 ซึ่งเป็นการเก็บชัยชนะเกมที่ 21 ติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับและชนะเกมที่ 15 ติดต่อกันนะครับในพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาพุ่งเป้าให้ความสนใจกับเกมนัดถัดไปนะครับที่จะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับได้กล่าวว่า
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเป้าหมายต่อไปสำหรับเราในตอนนี้ ส่วนแชมป์ยังคงเป็นของลิเวอร์พูล พวกเขายังคงเป็นแชมป์อยู่ เพียงแต่เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า และพร้อมที่จะกระชากแชมป์มาจากลิเวอร์พูล เราจะพยายามทำให้ได้
หลังจากนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเวลาพัก 1 หรือ 2 วันนะครับเพื่อเตรียมตัวเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ